รอถามก็กลายเป็นว่าสารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังแน่สารวันเอ้ย ท่านประธานที่เคารพครับแล้วถามว่า เป็นผู้บริหารหญิงเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเนี่ย ความมั่นใจในตัวเองมีไหมไม่มี มีที่ไหนเล่าสมัยท่านนายกเศรษฐีทวีหนี้สินท่านแถลงข่าวท่านมาคนเดียว แต่นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย นายกมาดามแพรเราเนี่ย ไม่ได้มาคนเดียว
มากี่คน
โอ้ยรัฐมนตรีหัวงอกหัวดำ ไม่ยืนสับลาบอยู่
ยืนยังไงช่วยอธิบาย
ยืนเป็นแถว
อ๋อ
มายังมายังมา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 พอแล้ว